อี พี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สี่ห้าสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชอช้างผู้ร้อง ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้มีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ร้องทำนิติกรรมขายที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าหนึ่งหกเก้าสาม พร้อมสิ่งปลูกสร้างในส่วนของผู้เยาว์ทั้งสอง ที่ถือกรรมสิทธิ์ รวม แทนผู้เยาว์ทั้งสอง ศาลชั้นต้นประกาศนัดไต่สวน ไม่มีผู้ใดคัดค้าน ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ให้ยกคำร้องขอข้าราชธรรมเนียมให้เป็นพับผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนก คดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษายืน ข้าราชธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับผู้ร้องฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัววินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่า ผู้ร้องจดทะเบียนสมรสกับนางสาว จิถาพร เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระหว่างสมรสมีบุตรด้วยกันสามคนคือนายกรกฎ ขณะยื่นคำร้องขออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายศิรวิทย์ขณะยื่นคำร้องขออายุ สิบแปด ปี และเด็กหญิงจิตศิลป์ ขณะยื่นคำร้องขออายุ สิบสาม ปี ผู้ร้องกับนางสาวจิถาพรเป็นเจ้าของร่วมกันในที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าหนึ่งหกเก้าสาม เนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านพักในโครงการบ้านจัดสรรออ่าง ต่อมาศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้ผู้ร้องกับนางสาว จิถาพรหย่า โดยให้ผู้ร้องกับนางสาวจิถาพร เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองผู้เยาว์ทั้งสองร่วมกัน สำหรับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนางสาวจิถาพรยกกรรมสิทธิ์ส่วนที่ ถือร่วมกับผู้ร้องให้แก่ผู้เยาว์ทั้งสองกับนายกรกฎตามสัญญาประนีประนอมยอมความ และสำเนาโฉนดที่ดิน ข้อเท็จจริงปรากฏตามทางไต่สวน และรายงานแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดี ครอบครัวที่ผู้เยาว์มีผลประโยชน์หรือส่วนได้เสีย ลงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ผู้เยาว์ทั้งสองกับนายกรกฎอยู่กับผู้ร้อง ผู้ร้องให้การอุปการะเลี้ยงดูคนเดียว นางสาวจิถาพร ไม่ได้ติดต่อหรือกลับมาพบผู้เยาว์ทั้งสองกับนายกรกฎอีก โดยได้ความจากนายศิรวิทย์และเด็กหญิงจิตศิลป์ว่า ไม่ทราบว่านางสาวจิถาพรไปอยู่ที่ใด ขาดการติดต่อ กันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่า มีเหตุสมควรที่จะอนุญาตให้ผู้ร้องทำนิติกรรมขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง พิพาทในส่วนของผู้เยาว์ทั้งสองหรือไม่เห็นว่า ที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์ที่ถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันของบุคคลสี่คน ส่วนหนึ่งเป็นของผู้ร้อง ซึ่งเป็นบิดาของผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมอีกสามคน ข้อเท็จจริงได้ความว่า ผู้ร้องแม้นจะต้องปกครองดูแลผู้เยาว์ทั้งสองกับนายกรกฎร่วมกับนางสาวจิถาพรผู้เป็นมารดา แต่ในความเป็นจริงผู้ร้องเพียงผู้เดียวที่แบกรับภาระทั้งค่าใช้จ่าย และการดูแลผู้เยาว์ทั้งสอง กับนายกรกฎ โดยอาศัยรายได้จาก ค่าเช่าอาคาร ที่พักอาศัยเพียงเล็กน้อย เมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ผู้เช่าที่พักลดลง แต่ภาระค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาของผู้เยาว์ทั้งสอง ยังมีอยู่มากพอสมควร ไม่ว่ารายจ่ายของนายศิรวิทย์ ที่วิทยาลัยดอเด็ก หรือรายจ่ายของเด็กหญิงจิตศิลป์ที่โรงเรียนสอเสือ รวมทั้งค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอื่นๆ การที่ผู้ร้อง จะขอขายทรัพย์กรรมสิทธิ์ร่วมจึงมีเหตุผล เพื่อการลงทุนในการศึกษาแก่ผู้เยาว์ทั้งสองให้มีความรู้ เพราะ การมีวิชาความรู้ย่อมสร้างโอกาส ที่จะหาที่ดินที่เสียไปให้กับมีขึ้นอีกได้ง่าย และดีกว่าการมีที่ดิน แต่ไร้วิชาความรู้ อันจะทำให้ต้องสูญเสียที่ดิน ไป โดยง่ายในอนาคตและไร้ประโยชน์แก่ผู้เยาว์ทั้งสอง ส่วนผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมอีกสามคน บุตรคนโตนายกรกฎบรรลุนิติภาวะแล้ว ผู้เยาว์ คนที่สองนายศิรวิทย์อายุ สิบแปด ปี มีการศึกษาตามวัย มีวุฒิภาวะพอสมควร ซึ่งทั้งสองคนมีวัยและวุฒิภาวะและการศึกษาที่เพียงพอจะตัดสินใจได้ถึงความจำเป็นในการขายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว เพื่อประโยชน์ของผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมทุกคน รวมทั้งประโยชน์ของเด็กหญิงจิตศิลป์ผู้เยาว์ด้วย เมื่อผู้ร้องในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมมาร้องขออนุญาตทำนิติกรรมขายที่ดินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ประสงค์จะให้ศาล กำกับดูแล เพื่อให้เหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อผู้เยาว์ทั้งสอง หรือก่อความเสียหายแก่ผู้เยาว์ทั้งสองน้อยที่สุด เมื่อได้ความว่าการขายที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่อนาคตของผู้เยาว์ทั้งสอง และได้รับราคาที่สูงกว่าราคาประเมิน จึงเป็นเหตุผลเพียงพอที่ศาลจะอนุญาตให้มีการขายได้โดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ทั้งสองโดยแท้ ที่ศาลชั้นต้นอ้างว่าการทำนิติกรรมขายไม่ได้รับความยินยอมจากนางสาวจิถาพร มารดาผู้เยาว์ทั้งสอง เป็นการวินิจฉัยโดยขัดข้อเท็จจริงที่นางสาวจิถาพร ไม่ได้ดูแลผู้เยาว์ทั้งสองและไม่อาจติดต่อได้ ข้อวินิจฉัยไม่คำนึงถึงประโยชน์ แท้จริงที่ผู้เยาว์ทั้งสองพึงได้รับ ส่วนที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษอ้างว่าไม่มีเรื่องเร่งด่วนหรือเหตุฉุกเฉิน ก็ไม่ได้อยู่ในบริบท ที่มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กำหนดไว้ ส่วนที่อ้างว่ารอให้ผู้เยาว์ทั้งสองเจริญวัยจนบรรลุนิติภาวะตัดสินใจเอง ก็เป็นข้อวินิจฉัยที่ขัดต่อเจตนารมณ์ ที่มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ให้ศาลกำกับดูแลการทำนิติกรรม ไม่ใช่ปล่อยให้ช่วงเวลาที่ยังเป็นผู้เยาว์เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว เมื่อบรรลุนิติภาวะจึงค่อยมาดำเนินการ เหตุผลและคำวินิจฉัยของศาลล่างทั้งสอง ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของผู้ร้องฟังขึ้น พิพากษากับ อนุญาตให้ผู้ร้องขายที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าหนึ่งหก เก้าสาม พร้อมสิ่งปลูกสร้างในส่วนของผู้เยาว์ทั้งสอง ผู้ถือกรรมสิทธิ์รวม ค่าริชธรรมเนียมทั้งสามศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นิติกรรมใดอันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ดังต่อไปนี้ ผู้ใช้อำนาจปกครองจะกระทำมิได้เว้นแต่ศาลจะอนุญาตอนุหนึ่ง ขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อ จำนองปลดจำนองหรือโอนสิทธิจำนองซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ อนุสอง กระทำให้ สุดสิ้นลงทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งทรัพยสิทธิ์ของผู้เยาว์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สาม ก่อตั้งภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกิน ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อื่นใดในอสังหาริมทรัพย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สี่ จำหน่ายไปทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งสิทธิเรียกร้อง ที่จะให้ได้มาซึ่งทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้หรือสิทธิเรียกร้องที่จะให้ทรัพย์สินเช่นว่านั้นของผู้เยาว์ ปลอดจากทรัพยสิทธิ์ที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินนั้น มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ ห้า ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปี มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ หก ก่อข้อผูกพันใดๆที่มุ่งให้เกิดผลตามอนุ หนึ่ง อนุ สอง หรืออนุ สาม มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ เจ็ด ให้กู้ยืมเงิน มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ แปด ให้โดยเสน่หาเว้นแต่จะเอาเงินได้ของผู้เยาว์ให้แทนผู้เยาว์เพื่อการกุศลสาธารณะ เพื่อการสังคมหรือตามหน้าที่ธรรมจรรยาทั้งนี้พอสมควรแก่ฐานานุรูปของผู้เยาว์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ เก้า รับการให้โดยเสน่หาที่มีเงื่อนไขหรือค่าภาระ ติดพัน หรือไม่รับการให้โดยเสน่หา มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สิบ ประกันโดยประการใดๆอันอาจมีผลให้ผู้เยาว์ต้องถูกบังคับชำระหนี้หรือทำนิติกรรมอื่นที่มีผลให้ผู้เยาว์ต้องรับเป็นผู้รับชำระหนี้ของบุคคลอื่นหรือแทนบุคคลอื่นมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สิบเอ็ด นำทรัพย์สินไปแสวงหาผลประโยชน์นอกจากในกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสี่ อนุ หนึ่ง อนุ สอง หรืออนุ สาม มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สิบสอง ปณีประนอมยอมความ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สิบสาม มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย